นี่ขออนุญาตคุยส้มปลาน้อยคำเนี่ยเรียกแหงมาพี่น้อง นี่ส้มปลาน้อยเฮา เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศครึมๆพายุเข้าภาคอีสานเดี๋ยวนะครับเนาะ ทางร้อยเอ็ดก็ครึมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้จ่าชาติก็เลยได้เมนูบ้านๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเป็นเมนูนึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปลานะครับเป็นนึ่งปลาตะเพียน แล้วก็ใส่บักฮุ่งสุกเนาะพี่น้องบักฮุ่งเฮิมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นี่ฟักทองแล้วก็มีกะหล่ำนำเนาะพี่น้องเนาะ ที่เด็ดคือเก่าพี่น้องนี่ส้มปลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อปลาจอม แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้องแซ่บคักขนาดพี่น้องเจ้านี่ผมซื้อมาจากตลาดโต้รุ่งยามมื้อเช้านะครับกระปุกละ100 บาทใช่ไหม เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อเอาพี่น้องมึงนะ นี่ คักขนาดเลยเด้อพี่น้องนี่ผู้ใดสนใจก็ไปสั่งนำเพิ่นโลดเด้อนี่เด้อแซ่บอีหลีพี่น้องนี่ลองสั่งนำเพิ่นไปกินเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ผมซื้อมากระปุกละ100บ่ได้ค่าโฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่มันแซ่บก็เลยอยากบอกตัวเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมื้อนี้ครับมื้อนี้มีของหวานนี่ขนมหวาน เขาเอิ้นขนมหยังมื้อนี้ <laughs> มาพี่น้องกับเจียวเนี่ยซีฟู้ดเพิ่นนี่ล่ะ แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว มา โอ้ข้าวเหนียวฮ้อนเลยพี่น้องเลยวันน่ะ มักคักเนี่ยขออนุญาตคุยส้มปลาน้อยคำเนี่ยเรียกแหงมาพี่น้อง นี่ส้มปลาน้อยเฮา เอ้ย หวาน โอ้เนื้อปลา กับใส่กับเจียวพี่น้องเอ้ย คักขนาด หวานแฮงพี่น้อง อัศจรรย์อีกแล้ว ส้มปลาจอมปลาน้อย ฝนลิ้นเลยพี่น้องตอนนี้ เนื้อปลาแบบ ปลานี่กั้งอยากจะน้อยพี่น้องนะ หวาน โอ้ เอาไว้นี่แล้วเด็กหน่อย หวานแห้ง มือ อัศจรรย์ <laughs> คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาคำนี้ฝากให้พี่น้อง FC นี่ เป็นไง เมนูบ้านเฮานี่มันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเข้าบ้านๆนั่น เขาติดมือนะพี่น้อง <laughs> เล่นดินหลายพวด ว่าในปูบักเขือมา กั้งใหญ่ ฝนลงเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ยินเสียงบ่เนาะ หวาน ส้มปลาจ่อมนี่คัก ส้มปลาน้อย มันสุดยอดพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิบอกเลย นึ่งปลาเนี่ย นึ่งปลามันบ้านเฮาเลยล่ะ ก้างอยากหลายอยากน้อยเลยพี่น้องเด้อ นี่ก้างตัววายเลย <laughs> ก้างคอดีๆ เลยพี่น้อง ก้างหมู่เนี่ย ข้าวเหนียวปั้นบ่ทันหมดแล้ว คักขนาดพี่น้องเอ้ย ก้างหลาย เมนูนี้ฟ้าวบ่ได้พี่น้อง เสี่ยงซะเหลือเกิน <laughs> ครับ ก้างใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่น้องมึง โอ้ คักอยู่พี่น้องเอ้ย ขนมอิหยังบ่ได้พี่น้อง ข้าวอิหยังก่อน หอม อัศจรรย์พี่น้องเอ้ย เอานะครับพี่น้องก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนี่เมนูหนึ่งปลาเมนูบ้านๆนะพี่น้องเนาะกับส้มปลาจ่อมกับ หนึ่ง บักอื้อบักอื้อหรือว่าบักฟักทองนะพี่น้องเนาะ กับมะละกอสุกเพิ่นเอามาหนึ่งแซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้องนี่ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเลยพี่น้องเด้อ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกผู้ทุกคนโชคหมานทุกคนสวัสดีครับ